อุ้ยเชี่ย โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามีมาดู โมเดลนะครับโมเดลรถยนต์นะฮะ เต็มตู้เลยนะครับเต็มตู้เลยนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนผมบรรยายแล้วกันนะครับ ก็เต็มเลย ดูดิโอ้โห ก็โมเดลหลายตัวไม่ได้รู้จักนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนผมนะครับมาอธิบายนะครับในแต่ละตัว ไฮไลท์อีกอย่างที่ผมคิดว่าดูดีมากก็คือตู้ นะ ก็คือตู้ติดไฟ
เชียวโซนะครับเป็นงานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับราคาก็ตั้งแต่150 จนถึงหลัก 500 อย่างเช่นพวก GTR อะไรพวกนี้นะฮะบางคันพวก Z June พวกนี้ก็อาจจะแตะไปถึงหลักพัน งานพวกนี้จะเป็นงานเชียวโซนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับด้านบน
นี่อย่างเช่นรถเต้าหู้นี่เท่าไหร่ฮะ
คันนี้ผมได้มาที่ราคา 300 บาทครับพอดีสั่ง pre-order ไป
อ่า
ผมว่างานมันละเอียดนะ
ใช
มีป้ายทะเบียนมีอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
่
AE86 นะครับราคาค่าตัวรถจริงก็น่าจะแตะเลข 3 นะฮะตอนนี้ 3 ล้านนะครับ
มีเลขทะเบียนด้วยนะ
ด้านบนส่วนใหญ่จะเป็นเชียวโซนะครับเชียวโซ
เฮ้ยนี่มันติดไอ้นี่ด้วยเต้าหู้ฟูจิวาระเป็นตัวญี่ปุ่น
อย่าเพื่อนผมไม่สนใจ Lamborghini เลย
แลมโบกินี่อะไรนะฮะ
คันสี Lamborghini Aventador
เอาเวนเดอร์
SV นะครับ SV อันนี้ก็ AE86
เอเปียโน ไอ้สีเหลือง
อันนี้ก็จะเป็น McLaren นะครับ C80
แม็ก
McLaren
นี่แม็กใคร
GT นะเป็นแบบ GT เป็นแบบแนวแบบแต่งอะไรพวกนี้
อ๋อ
ส่วนนี้จะเป็น Koenigsegg Agera RS รถไฮเปอร์คาร์ ของประเทศสวีเดนนะฮะ
โอ้ อ่า
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะฮะแมคลาเรนแต่ว่าอันนี้จะเป็นโฉม GT แต่ง โฉมแต่งแต่ว่ารุ่นเดียวกัน
อ๋อรุ่นเดียวกันนะ
ส่วนนี้จะเป็น hypercar เหมือนกันนะฮะคันสีเหลืองก็จะเป็น McLaren P1
เออ
นั้นสีเขียวนั้นก็จะเป็น Murcielago นะครับ Lamborghini Murcielago ส่วนสีน้ำเงินก็เป็น Honda
ฮอนด้า
F3000
อ่า
แล้วก็คันสีแดง
สี แดง
Lamborghini Countach
เออรู้สึกว่านี่รุ่นเก่าป่ะ
นี่เก่ามากแล้ว
อ่า
อันนี้ก็เป็น McLaren เหมือนกัน อันนี้จำไม่ได้รุ่นอะไรแล้วนะครับเป็นแบบ
อ๋อรู้สึกว่าจะเก่าแล้วเหมือนกันใช่ไหม
track
เออเคยเห็นในหนังนะ
ส่วนนั้นสีเขียวนี้ก็จะเป็น Lamborghini Gallardo Super Leggera นะครับ
อ๋อเลมโบกินี่เหมือนกัน
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรถที่แพงที่สุดในโลก ราคาประมูลน่าจะอยู่ที่1,000 กว่าเหรียญสหรัฐ
อ่า
Ferrari GTO 250
ไอ้เจ้าตัวสีเหลืองข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ตัวสีแดงเนี่ย
อ๋อสีแดงอันนี้นะ
เป็นรถที่ประมูลแพงที่สุด
อ๋อ แล้วนี่ถ้าเป็นโมเดลนี่มันแพงปะ
อันนี้ไม่แพงครับผมซื้อมา100 กว่าบาท สั่งทาง Shopee
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็น Miura นะครับ เป็น Lamborghini Miura
มิโอล่า อ่ะ
อันดำนี้ก็น่าจะเป็นFerrari LaFerrari นะครับ เป็น hypercar เหมือนกัน
โอ้ สีทองเนี่ยเอ้ยสีอะไรเนี่ยสนิมอ่ะ
สีส้มนะฮะก็รุ่นเดียวกับสีเขียวเลย
สีส้มนะ
Lamborghini Gallardo เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ส่วนสีน้ำเงินม่วงๆก็อันนี้
สี
Porsche
โปเช่โปเช่
Porsche ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร
อ่า
ส่วนคันนั้นก็คือ R35 นั่นเอง
อ่า R35นะครับ
อันนี้ก็แมคคาเรนเหมือนกัน
ส่วน แมคคาเรนเหมือนกันอันนี้รุ่นใหม่ปะเนี่ย
อันนี้ผมจำไม่ได้รหัสอะไรล่ะ
เฮ้ยทะเบียนมีทะเบียนแบบเลขไทยด้วย
เป็นทะเบียนสงขลาครับ ถ้าคุณซูมเข้าไปใกล้ๆมันจะเป็นทะเบียนสงขลา
เออนี่ ทะเบียน
เห็นไหมจะมีนางเงือกเป็น background อยู่ด้านหลังนะฮะ
เออทะเบียนสงขลาด้วยว่ะ นี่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 
โหกล้องคุณนี่ <laughs> ซูมไม่ถึงตัวเลขทะเบียน
9999ขอนอ เฮ้ย มาเดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างกันดีกว่า
ชั้นที่2นะครับ อันนี้จะเป็นงาน Mini GT นะครับ
เออ Mini GT เหมือนกัน
ราคาก็เฉลี่ยก็ประมาณ 500-600 นะครับ
อ่า
คันไหนก่อนครับ
เดี๋ยวผม search insert ตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคทีนี้ผมอยากรู้คันเนี้ย
อันนี้จะเป็น Bugatti Divo นะครับ เป็น hypercar
อ่า
ส่วนสีน้ำเงินจะเป็น hypercar เหมือนกันนะครับ เป็น Lamborghini Centenario ครับ
โอ้
hypercar ส่วนนี้จะเป็น Civic Type R ครับ
เฮ้ยนี่
SL
เท่าที่เห็นนี่มันรุ่นใหม่ป่ะเนี่ย
SL5 ใช่ครับ เป็น SL5 เป็น Civic Type R
เออ เห็นเที่ยวขับกันอยู่นะ
สีแดงนี้น่าจะเป็น Huracan Evo ครับ เป็น Lamborghini เหมือนกัน
Huracan Evo โอเค
ส่วนสีฟ้านี้จะเป็นรถไฟฟ้าก็คือ Porsche
ปอร์เช่
Taycan Taycan อะไรสักอย่าง
อ่าต่อไปฮะ
อันนี้ก็จะเป็น Huracan นะครับ แบบแต่ง มันจะเป็น GT นะครับ Evo GT ไม่แน่ใจครับผมลืม
อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะถ่าย จะเฉพาะไฮไลท์เนี่ยผมอยากรู้คันนี้ นี่นี่นี่สีดำสีดำ
ไหน
R3 อะไรนะ
R35 ครับ
R35 ใช่ไหมคันนี้
อันนี้ใช้ชุดแต่งของ
โอ้
Liberty Walk ครับ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าซูมไปดีๆอ่ะมันเป็นไอ ที่ฝากระโปรงอ่ะ
เป็นคาร์บอน
เออ
โอ้โห กล้องคุณนี่
งานละเอียด
ชัดมากเลยนะ
อ่า เฮ้ยงานดีว่ะ เฮ้ย ซูมได้อีกไหมโอ้ โอ้ยหลังกู อ่า เดี๋ยวผมขอซูมตรงนี้หน่อย เออ detail ดีว่ะคันนี้ เดี๋ยว
ค่าย Mini GT มันจะ detail ดีมากเลย
เออ ไอข้างหลัง R32 ไหม
ถูกต้องครับ R32
อ่า
ผมเพิ่งได้มาประมาณ 2-3 วันที่แล้วเอง R32
เอ้ยแล้วคันสีน้ำเงินเนี่ยลายแถบเนี่ย
อันไหนครับ อันนี้เป็น Mustang ครับ
มาสแตงฮะ
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวมาดูข้างหลังหน่อยนะครับ
อาจจะเป็นตัว Ford Mustang Shelby GT 500 ครับ
อื
เป็นค่ายอเมริกันนะฮะ
ม และที่สะดุดตานะฮะ คันสีดำนะครับเหมือนจะเป็น
โอ้โห คันสีดำเหรอครับ
ใช่ใช่วอลแบล็กเลย
ก็ดุดันนะครับ เป็นLamborghini Aventador GT Evo ครับ
อืม
สีดำด้าน แล้วก็ Lamborghini Huracan GTO ครับ
สีไหนนะสีนี้เหรอสีฟ้าเนี่ยเหรอ
อ๋อ STO ครับ ขออภัยครับใช่ครับ เนี่ย STO ครับ
อ๋อ เฮ้ยทำไมคันนี้รู้สึกว่าเหมือนมันเปิดไฟอยู่เลย เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามามูฟลงไปข้างล่างดีกว่า ชั้นล่างชั้นล่าง
อันนี้ก็ยังเป็นงาน Mini GT อยู่นะครับ
Mini GT อยู่นะครับเฮ้ยนี่ที่สะดุดตาผมก็คือไอ้นี่เลยซูปราใช่ปะ
นี่คือซูปรา
ซูปรา นี่โคตรเท่ เฮ้ยล้อแม็กงานก็ละเอียดนะ อันนี้ Lamborghini อะไร
อันนี้เป็น Huracan เหมือนกันนะ แต่ว่าใส่ชุดแต่ง Liberty Walk
โอเค ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนะ สีน้ำเงินของเรา
อ๋อ R34 R34
R34 ทีนี้รู้สึกจะมี R34 2ตัวใช่ไหมอันนี้ด้วย
อันนั้นเป็นตัวพิเศษ
มันพิเศษยังไง
เป็นลายมันจะเป็นลาย limited
อ๋อลาย limited ใช่ไหม แล้วถ้าสีฟ้านี่ปกติมันจะเป็นปกติทั่วไปเหรอ
ปกติ มันจะมี Civic Type R
ไหนฮะ Civic Type R ไหนเอ่ย
FK8
สีแดงใช่ไหม
ครับ
ส่วน Lamborghini ใช่ปะเนี่ยสีขาว
นี่เป็น Aventador แล้วก็มี ปากานี่นะครับ Zonda ตัวสีเขียว
อันนี้ใช่ปะ
ต้องครับผม
เฮ้ยนี่ สีน้ำเงินนี่คือรถรุ่นอะไร
เป็น Porsche 911
Porsche 911อ๋อ Porsche 911สีแดงอ่ะเหมือนกันปะ
Porsche GT3 สีแดงก็เหมือนกันครับเป็น Porsche Carrera S 911 Carrera S
อ๋อ
ส่วนด้านหน้าจะเป็น Lamborghini Aventador SVJ Roadster นะฮะ คำว่า Roadster ก็คือเปิดประทุนนั่นเอง
เหมือน lobster ไหม ก็นี่ครับชั้นนี้ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ยคันนี้ไม่ได้วะคันนี้อะไรวะมองผ่านไม่ได้คันนี้
คันนี้ก็จะเป็น Lamborghini Aventador Limited Edition นะครับ part แต่งก็จะเป็นของ Liberty Walk
อืม
ลายก็จะค่อนข้างสวยนิดนึง เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
เออ อันนี้คือ เดี๋ยวเรายังอยู่ part รถนะ ทีนี้ part นี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยทีหลังนะครับ มาดู part ข้างล่างนี่เป็นของที่อยู่ในกล่องใน seal อยู่เลย
อันนี้จะเป็นงาน Hot Wheels ตัวพรีเมียมนะครับ
งานฮอต ตัวพรีเมียมเลยฮะ
ราคาก็ตั้งแต่ 300 ขึ้นนะครับ
อันนี้ต้องเก็บรักษาดีเลยใช่ไหม
ผมไม่อยากแกะครับ รู้สึกว่ามัน มีคุณค่าอยู่
ยังมีคุณค่าอยู่นะครับ
ก็ ตัวที่ตั้งตางาก็คือ Subaru นะครับ BRZ Subaru BRZ นะครับ ส่วนที่ตั้งนอนก็จะมี R32 นะครับ มี R33 แล้วก็มีพวก E46 นะครับ พวก Lancer Evolution Mitsubishi นะครับ แล้วก็พวก Nissan Silvia S14 Subaru Impreza แล้วก็ Alfa Romeo นั่นเองนะครับ จริงผมมีอีก 50 คัน แต่ว่าไม่สามารถเอามาใส่ได้ ส่วนที่กำลังมาก็อีก 10 กว่าคันนะครับ
โอ
ก็ต้องหาสเปซที่จะใส่เข้าไปให้หมด
้ อันนี้ต้องทำตู้ใหม่เลยป่ะเนี่ย
หวังว่านะฮะ
อ่า
ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น เลโก้นะฮะ
มาดูเลโก้กันนะครับ
ก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นไอ้มดแดง
อ่า
ธานอส ซุนหมอคง บัซไลท์เยียร์ หรือว่า Star Wars Batman นะครับ อะไรต่างๆ พวกนินจา พวกทหารนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ สนใจตัวไหนนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ผมขายตัว 50 บาท
อ๋อตอนนี้อันนี้คือตั้งขายได้เลยใช่ไหมใครสนใจติดต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ พอดีว่าผมมีอีกเยอะเลยครับเลโก้แต่เนื่องจากว่า
อ่า
ชั้นวางมันเต็มแล้วนะ มีทุกแบบนะครับ ส่วนธานอสนี่จะแพงหน่อย ผมขาย ตัว 80
อ่าไหนมาดู detail ธานอสนะฮะ นี่ โคตรเท่นะครับ detail ธานอสนะ
แล้วก็บัตไลเยียก็หายากครับ บัตไลเยียเนี่ย
นี่คือบัซไลท์เยียร์นะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเลโก้เนี่ย มันเป็นของปลอมนะครับ
อ้าว จะพูดทำไม
ถ้าของจริงผมไม่มีปัญญาซื้อนะถ้าของจริงหมดนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นนะครับ
ไอที่มันเป็น figure ป่ะ
ถ้าของแท้มันจะแพงตัวละหลายบาท
อ๋อ
50-60 เป็นร้อยก็มีตัว
อ๋อหมายถึงไอเลโก้นี่มันจะมีเกรดของแท้ด้วยนะ
มันจะมีของแท้คือของลิขสิทธิ์ของแท้เลย อันนี้ของก๊อปครับ
อ๋อ อันนี้ของก๊อป ลงได้ปะเนี่ย เออแต่สวยนะนี่ขนาดของไม่แท้นะ นี่มาดูธานอสเนี่ยอันนี้ธานอสของไม่แท้เหรอ
อืม ไม่ ปลอมหมดเลยครับ
โอ้โหนี่ขนาดของ โอ้ยพูดปลอมนี่มันดูแปลกๆอะแต่ว่า เรียกว่าเป็นของ เกรดอะไรเดียเกรด B เกรด C
อืม
เออยังไม่ใช่เกรด A อ่ะดูดิ detail อ่ะ เออ เลขตัวเลข
ตัวเลขก็คือหมายถึง
อ๋อ
ผลิตอันดับที่เท่าไหร่
ไอตัวที่มันเป็นสามเหลี่ยมสีแดงๆแล้วก็บอกตัวเลขใช่ป่ะ
ใช่ครับถ้าตัวเลข 20แสดงว่าผลิตเป็นคันที่20นะครับ
อ๋อ อ๋อยิ่งผลิตก่อนยิ่งแพงอ่ะ
เพราะมันหายากครับ
อ่าไอ115เอย169แสดงว่า20นี่แพงสุดละ ตอนนี้
แต่มันก็แล้วแต่รุ่นเหมือนกันครับ
อ่า
อาจจะไม่ได้แพงก็ได้
แล้วแต่รุ่นเนาะ
ครับ
อ๋อ12นี่นะ
ใช่ นี่น่าจะเป็นตัวแรกๆผมได้มาประมาณ
อ๋อ
400-500 ผมจำได้
เออราคาปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
ครับ น่าจะไม่มีใครเอานะ <laughs> ใครสนใจนะครับทั้งตู้นะครับผมขอ 38,000 ลดได้นิดหน่อย
โอ้ ทั้งตู้เลยใช่ไหม
ครับทั้งหมดเลยครับ
ตู้ตู้ ตู้ได้เลยไหม
ผมแถ
ยกตู้ไปเลยใช่ไหม
ม ไดราม่าไปด้วยครับ2ชุด
อ่า
อันนี้จะเป็น Fast and Furious นะฮะ
อ่า
เปิดไฟได้หมดครับ
อื
แถม figure เฉลี่ยตัวละ300นะครับแถมไปให้อีก
ม โอ้นี่ตัวละ300 นะ
เป็น Marshmallow นะฮะ3ตัว แล้วก็ผู้หญิง นักศึกษานะครับมหาลัย
อื
ยั่วๆเลยครับ
ม โอ้
เปิดไฟได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวชายสี นี่ผมซื้อมา900ถ้ารวม
อ่า
figure ก็ผมจะขายประมาณ 1,500 ก็ผมแถมให้
อ่า คน
อลังการขนาดนี้นะครับก็ยังซื้อ iPhone 14 ยังไม่ได้เลยนะครับก็งงเหมือนกัน
อ่า
ครับผมก็เป็นนักสะสมโมเดลนะครับที่เขาเรียกกันว่า die-cast นั่นเองนะฮะ die-cast คืออะไรนะครับ ก็คือลดสเกลนะครับย่อส่วน1:64จริงๆมันมีหลายส่วนนะครับแต่ที่ผมสะสมก็จะเป็น1:64นะครับส่วนลดขนาดจริงก็เรียกว่า1:1 1 6/14 ก็คือย่อลงมา64เท่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ผมก็มีประมาณ100กว่าคันนะฮะ น่าจะมีเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับก็รอดูกันนะครับ